สวัสดีครับอาจารย์ไปไหน ไปไหน อ่า
สวัสดีครับ
เดิน เดินมาถึงก็กอดคอกันเลย
โอ้สว่างขึ้นมาหน่อยสวัสดีครับพี่คิว
สวัสดีครับคุณเต๋าครับสวัสดี
สวัสดีครับ
KACHA นะครับผม
ฮะ
อ่ะให้ทักทายแฟนๆที่น่ารักของเราสักนิด ขอไมค์ให้ KACHA หน่อยครับผม
เช็คเช็คเช็คโอ้โห
โอเคโอเคมีไมค์ส่วนตัวฮะ
คชาเท่ว่ะ
ตั้งแต่ย้ายค่ายไปมีไมค์ส่วนตัวครับผม
สาบานว่า สองคนนี้รักกันจริง
อ้าวสว่างแล้วโอเคโอเค
มันมีอยู่นานแล้ว
อ๋อเหรอ
อ๋อ อ๋อไม่ได้อยู่ค่ายเก่า
ใช
อ๋อโอเคโอเคเอาผมพวกใครกันแน่วะเนี่ยเริ่มงง
่ สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ
เออเออ
ครับผม
ที่มากันในวันนี้นะฮะสวัสดีครับ
เออ
วันนี้มีทั้งหมดกี่คนนะวันนี้ สามร้อยนะครับ สามร้อยยี่สิบสามคน
สามร้อยยี่สิบสามคน
อะไรเกมเป๊ะขนาดนั้น
เฮ้ย คุณชอบยี่สิบสามไง
ผมเลขยี่สิบสามอยู่แล้ว
เออเขาลงท้ายยี่สิบสามไง
ครับผม
เอ
พี่คิวรู้ไหมครับว่าเลข
อ
323นี่มาจากไหน
มาจากไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแค่พูดแค่นี้ต้องกรี๊ดเหรอ
พี่คิว
พี่คิวรู้ไหมครับว่า 323มาจากไหน
ผมอยากรู้เหลือเกินว่ามีใครเคยตามเลขนี้มาห้าปีแล้วถูกไหม
อ๋อนี่นี่ซื้อเลขตามเต๋าเหรอ ถูกกินทุกงวดเลย
ห้าปีถูกกี่ครั้งครับ ครั้งเดียว สองครั้งโอ
อ๋อสองครั้ง้
สอง
แล้วมีใครตามเลข KACHA ไหมครับ
เลขเดียวกัน
อ๋อเลขเดียวกันอ๋อก็
ชาเลขสาม
อ๋อ
วี สาม
อ๋อวีสาม
ผม วี ยี่สิบสาม
อ๋อ
ซึ่งแปลกมากมีอยู่ประมาณสองปี
ใช่
นี่มี วี ยี่สิบสาม
อ
ครับ
ืมนะฮะรู้สึกไงบ้างครับคุณสองคนที่วันนี้ในที่สุดก็มีแฟนมีตครั้งแรกของทั้งคู่
ผมดีใจแทนแฟนๆครับ
ครับผม
หลังจากที่ แฟนๆเรียกร้องตั้งแต่ปีแรกที่คุณออกจากบ้าน จนปีนี้ที่คุณออกจากค่าย ในที่สุดก็ได้จัดแฟนมีตสักที
ไอ้ไม้บังหน้าเดี๋ยวเขาถ่ายรูปไปชัด
คชาพี่ขอโทษ
ครับพี่
ช่วงนี้พี่เล่นบาสกับเต๋าบ่อยพี่อยู่ข้างเต๋า
ดูยืนก็ยืนข้างกันแล้ว
เออ
ผมเจ็บตัวมาตั้งแต่สยามเด็กเล่นแล้ว
เออคุยแต่จริงๆนะ
ลูกลูกใครครับผมเก็บด้วยครับผม
เออเอ้าไหนบอก
ยืนยืนยืนเล่นหุ้นอยู่เนี่ยมา
ถอดถอด ถอดถอดถอดทานออกก่อนนะฮะ
หาโปเกมอนอยู่เอ
เอออ๋อ
อนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมสนุกสนานกันพร้อมกับ
ครับ
ครับ
ร้องเพลงให้แฟนๆของคุณได้ฟัง
เย่เย่เย่
ใช่แล้ว
เริ่มจากร้องเพลงก่อนเลยไหม อยากให้ใครร้องก่อน
เป่ายิงฉุบ
อะไรนะ
ผมขอ
พร้อมกันเลยเหรอ
เฮ้ยเอาเก้าอี้เอาเก้าอี้สนามเมื่อวานมาเปล่า
อ๋อ
อยู่บ้านแล้วเก็บ
เราอยู่บ้านนะ
ใครร้องก่อนก็ได้แต่อีกคนต้องอยู่บนเวที งั้นเราออกกฎใหม่ ใครร้องก่อนก็ได้แต่อีกคนต้องเล่น เอ็ม วี เออ เชื่อว่าคุณสองคนคงดูมิวสิกวิดีโอของเพื่อนอยู่แล้ว คุณจะเล่นนกเล่นกาเล่นดินเล่นทรายตามสบายแต่ ห้ามลงเวทีต้องเล่นนะ
เดี๋ยว
ฮะ
ทานโทษนะโทษนะฮะ
ว่า
มึงเลือกเพลงอะไรมัน
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
โอ้ แล้วเพลงเต๋าเล่นยากด้วย
พี่คิวไม่ร้องเพลงตัวเองวันนี้
เอาไม่ร้องเพลงตัวเองไงก็รู้ไงถึงบอกเล่นยาก
ไม่ ไม่รู้เลยว่าเป็นเพลงอะไร
เอาเว้ย
เครียดเลย
ใครอยากร้องก่อน
ผมแล้วกัน
เป่าเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ บอกว่างานวันนี้ชิวๆไม่มีไม่มีแบบทางการ
อายุมากกว่าต้องเสียสละให้คนอายุน้อยกว่าสิ
ปกติ ปกติเรามีแต่เฮ้ยแกร้องก่อนดิแกร้องก่อนดิแต่ตอนเนี้ยอยากร้องก่อนเพราะว่าอีกคนแม่งต้องเต้นก่อนไง
แย่งกัน
แม่งต้องเล่นก่อนไง
ใช่พี่คิว
คนหลังจะลำบาก
เออ
เอออ้าวปล่อยให้จุก
ได้
พร้อม ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ แพ้ แพ้ได้เลือก
เฮ้ยต้องชนะได้เลือกสิพี่
อ้าว ก็คุณชนะแล้วคุณก็ภูมิใจกับการชนะของคุณให้ผู้แพ้ได้เลือก
เออ เออ
ไม่ถูกเหรอชนะแล้วไงภูมิใจแล้ว
เออ นักดนตรีบอกข้างหลังบอกจะเล่นเพลงอะไรกันวะ
เออเออ
กูจะได้เปลี่ยนคอร์ดทัน
อ่ะตกลงใครจะร้องก่อน
ผมเลือกใช่ไหมฮะ
เออให้คุณเลือกโหคชาดูแบบ คชาดูแบบรันทดอ่ะแบบพี่ทำไมพี่ต้องให้เขาเลือกก่อนอ่ะให้อาจารย์เลือกก็ได้ให้อาจารย์เลือก
อ่า
อาจารย์เลือก
ต่อลงมาก็ได้
เนี่ย โอ้
คุณมันไม่รู้อะไร ตอนนี้ผลงานการแสดงของเขานี่สุดยอดเขาเลือกที่จะเล่นก่อน
โอ้ เพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้ไม่ต้องให้ใครกลับไปดูที่บ้านอีกสองตอนเนี่ยดูตรงนี้ก่อนเลย ดูตรงนี้ก่อนเลย
อ่า
กลับไปบ้านก็ต้องดู
เอาดูดูย้อนหลังดูย้อนหลัง
เออ
โอเคโอเค อ่ะเต๋า
ผมร้องก่อน
ร้องเพลงอะไร
แป๊บนึงพี่เปิดเปิดก่อน
กฎของเราบอกแล้วนะฮะห้ามลุกเดินเพ่นพ่านนะ
ต้องเล่นตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้าย
อ๋ออ๋อ สุดท้าย
เพลงอะไรดีเนาะเพลงอะไรดีเนาะ
มึงมีอยู่เพลงเดียว